สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Lovely Sakura ด้วยจิตวิญญาณนักสืบของพี่แตงกวา เธอคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกคนนะคะ ที่ไม่สามารถแตะต้องได้ เราก็เลยลองใช้ยาหัวโต แล้วดูสิ ทั้งที่เราเนี่ยวางไว้ข้างตัวเธอเลยนะ เหมือนกับผีสาวเจ็ตเกิลเลย คือทำอะไรไม่ได้เลย ก็สรุปนะคะ พวกเนี้ยเหมือนเป็นตัวบั๊กละเนอะ คือเกมเขาทำมาแบบนั้นน่ะ คุยก็ไม่ได้ แตะต้องก็ไม่ได้ โจมตีก็ไม่ได้ คิดว่านางเป็นคนหรือเปล่าคะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน FC ใหม่ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเรา ก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย